ตอบคำถามนี้นะครับเขาถามมาว่าเวลาที่เขาเก็บเห็ดเนี่ยเอาไปส่งแม่ค้านะครับแม่ค้าบอกว่าทำไมเห็ดมันแฉะนะครับก็เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่าทำไมนะครับถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับเวลาเรารดน้ำเห็ดนะครับช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะต้องดูนะครับว่าเห็ดเราเนี่ยสามารถที่จะคายน้ำได้ทันหรือไม่ในช่วงเวลาที่เรารดนั่นเองนะครับสมมุติว่าช่วงที่มีแดดนะครับช่วงประมาณสักเที่ยงนะครับจนถึงเย็นเนี่ยช่วงนี้เห็ดสามารถคายน้ำได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับความชื้นมันจะลดลงเองโดยธรรมชาตินะครับแต่พอถึงเวลาช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงเอ่ยหกโมงเอ่ยถ้าเรารดน้ำช่วงเวลานี้นะครับแดดไม่มีแล้วนะครับมืดแล้วนะครับตอนนี้น้ำที่อยู่ในดอกเห็ดเนี่ยก็จะคายได้ยากหรือน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีการรดน้ำเห็ดรอบเย็นแนะนำว่าให้รดน้อยกว่าปกติครึ่งนึงนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้รดนะครับเราก็ลองดูซิว่าดอกเห็ดเราแห้งเกินไปไหมถ้ามันไม่แห้งเกินไปนะครับบางทีรอบเย็นก็ไม่จำเป็นต้องรดทำไมถึงพูดว่ารอบเย็นไม่จำเป็นต้องรดก็เพราะว่าหนึ่งเวลากลางวันนะครับความชื้นในอากาศความชื้นสัมผัสในอากาศมันน้อยนะครับเราเลยต้องเติมความชื้นเข้าไปทำให้เห็ดเนี่ยนะครับมันมีความชื้นไม่เหี่ยวแห้งตายเสียก่อนนะครับแต่พอตกถึงช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืนเนี่ยความชื้นในอากาศมันมากกว่านะครับสมมติว่าถ้าเราไม่รดน้ำเห็ดเลยนะกลางวันเนี่ยความชื้นในโรงเรือนเนี่ยจะเหลือประมาณแค่ ห้าถึงหกสิบ นะครับแต่ตอนกลางคืนถึงแม้เราไม่ได้รดน้ำก็ตามนะครับความชื้นจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดสิบ นี่ก็เป็นสาเหตุที่บอกว่าทำไมนะครับช่วงเย็นเราต้องดูนะครับว่าเห็ดเราเปียกหรือไม่เปียกนะครับถ้าเปียกควรงดไม่ควรรดน้ำแล้วนะครับสมมติรอบสุดท้ายรดบ่ายสามนะครับตอนคืนไม่ต้องรดแล้วครับนะครับเพราะว่ามันไม่มีการคายน้ำแล้วความชื้นช่วงกลางคืนน่ะมันสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งรดนี่ก็คือคายน้ำไม่ออกเวลาพอเก็บไปนะครับไปอยู่กับแม่ค้าฉ่ำน้ำคายน้ำออกมาแล้วฉ่ำน้ำดอกก็จะช้ำง่ายแล้วก็เสียนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับยังใช้วิธีการรดน้ำเห็ดรอบกลางคืนอยู่นะต้องพิจารณาตัวนี้ด้วยเดี๋ยวผมแนะนำตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับไปติดไว้จะได้สังเกตได้ง่ายๆนะครับ นี่คือตัวช่วยนะครับคือตัววัดอุณหภูมิกับความชื้นอันนี้คืออุณหภูมิที่อยู่นอกโรงเรือนเมื่อกี้ผมหยิบขึ้นมาเห็นไหมครับความชื้นเหลือแค่ห้าสิบกว่าๆเองนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมากตอนนี้อุณหภูมิสามสิบสี่องศาความชื้นอยู่ห้าสิบนี่นะครับคือช่วงกลางวันจะเป็นแบบนี้ก็คือความชื้นในอากาศมันต่ำมากนะครับถ้าเอาเข้ามาอยู่ในโรงเรือนแล้วเราสังเกตนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาถ้าเรารดน้ำนะเพราะฉะนั้นตกกลางคืนนะครับความชื้นตัวนี้มันจะค่อยๆขึ้นมาครับตอนเช้าถ้าลองมาสังเกตจะอยู่ที่เจ็ดถึงแปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเราจะไม่ค่อยรดน้ำนอกจากมันแห้งจริงๆเราถึงค่อยเติมความชื้นเข้าไปนะครับฝากไปด้วยครับใครที่ยังไม่มีตัวนี้นะครับช่วยให้เราดูและกะปริมาณความชื้นกับอุณหภูมิได้นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับการทำฟาร์มเห็ดนะครับซื้อไปติดไว้นะครับใครยังไม่กดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ